โอ้โตเลยเฮ้ย สองเฮ้ยอ้าวต่ออ้าวสวย ผักตุย ไฟโคมเสกก็มีทุกคนเลย นะครับไฟฉาย ทุกคน การปีนี้นะ ในเขตนี้นะ ไม่ได้สองสามปีเฮ้ยโอ้
โอ้ยหลาย
น้ำแกงหอยโน่ขนาดทุกคนเลย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามาชมนะ สบายดีตอน ค่ำๆทุกคนเลย นี่ฮะกะค่ำนะ พอดี มื้อนี้กะ เราอยู่ในป่านะทุกคนเลยพอดีว่ามานอนกะคืนที่สองมื้อนี้นะ อันมื้อนี้นี่เราอยู่ในป่านี่อยู่กับสะแอนะพอดีว่าพันศิลเพิ่นกลับแล้วมื้อนี้นะพอดีว่าพันศิลเพิ่นมาสองคืนแล้ว อ่ะ เดี๋ยว มื้อนี้นี่เราสิพาคนไปหาก้านเขตน้อยมาหาไส้เบ็ดทุกคนเลยเบ็ดเฮามีอยู่สิบปลายด่างนะสิใส่ลองเบิ่งนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เฮาลูกมาใส่เบ็ด สองด่างนะแต่ว่ามันถือเอาเขตใช่ทุกคนเลย เดี๋ยวสิไปก้านเบิ่งนะเอามาใส่ ไปกับสะแอนะทุกคนเลย อ่ะมาได้กินข้าวแรกแล้วทุกคน หากลงมาแต่ฟูละอยู่ผู้พุ่นนะ ไปเดี๋ยวจะได้ไปติดตามเดี๋ยวนะใส่เบ็ดมื้อแรกนี่ยังได้กินเลยจะได้อย่างกินนะ กับสะแอพอ
สวัสดีทุกคน เยอะน้ำทุกคนเลย <laughs> หาลงมาแต่ไปปล่อยคลิป
ลงมาแต่ผู้
คอแห้ง
ไป เดี๋ยวไปหาการเคสเลยทุกคนเลยขึ้นไปเอาน้ำพร้อมนะน้ำก็อยู่เทิงแล้วมันเอาน้ำก็ไก่เติบ ขึ้นไปเอาน้ำแล้วก็ หาการว่าเคสทุกคนเลย สิป่าปกอยเมื่อกี้เฮ้ย อึ๊บ โอ้ย ป่าได้เลยเนี่ย เฮ้ยฝนยิบเฮ้ย เฮ้ยบอกว่า ไป หาการแค่น้อยเท่านี้ลายได้แค่น้อยทุกคนแค่น้อยปะ แค่จิกปะแค่น้อย แค่ใหญ่ คืออะไรเฮ้ย แค่จักอะไรแค่จิก อ๋อจ้ะ
น้อยจะนะคะ
สิเลย สองเอ๋บอกเคสเคสอะไรนี่ นี่แค่คำแค่คำ จิกก็เดินนี่ตัวเท่านั้น หมดสมเคสจิกทุกคนเลยเอาไปใส่เบ็ดในตัวใหญ่ได้นะ อาใส่ ไม่ได้หักขาเลย หอยไอ้
เอาห้องฮักขาดอ่ะ
บอกแค่จิกได้
อืม
บอกก็ได้ ต้องสุดชอดนี่เฮ้ย ตัวใหญ่รถแค่จิกนี่ นี่อันนี้คือบ่อนน้ำกินเขาทุกคนเลยน้ำกะเป็นอันนี้แหละแต่ว่ามันใสนะ มันใสมันงาม
โอ้เป็ดมันจังหลาย
เก็บแล้วเก็บแล้วตัวนะ เฮ้ย ปับ นี่ ตัวใหญ่เลยอ่ะเสียได้ได้ตัวนี้ไปแล้ว
จะมาเอา
เสร็จแล้ว ปั๊บเรียบร้อยโอ้
ไม้เข้าดะ
ต้นไม้กระลายคนในยุ่งกระลายนะ หาเก็บแค่น้อยตัวใหญ่ๆเด้อแล้วก็ตุยแค่น้อยแล้วเนาะ
มันไม่ค่อย
มันไข่แล้วเฮ้ย โอ้ยพี่เลิศนะ
เก็บไปได้ ล้างอะไร
ไป ตัวใหญ่เลยนะ ได้โตเลยเฮ้ยเขาเราบ่เศร้าเฮ้ย โอ้ยไปได้ อืม อืมให้
ใส่ปะ
ไปทุกคนเก็บเคสบุเดียวหนึ่งก็พ่อพอไหม เศร้าประมาณเศร้าปลายเลยทุกคนเลย เอาบุเดียวในเคสอันนี้แตะซัวสิ เสียงดองซอดซิดใช่ไหม พวกโซเอเพิ่นยังเก็บอยู่
ตัวมันตัวง่าย
มันตัวใหญ่ทุกคนเลย เดี๋ยววันนี้จะไปหาล่อเซอร์เบตเซอร์เบตก่อนนะเบตก็มีหลายไปเลย สิบปลายรางหนึ่ง
ไปทุกคนมานี่ ไปหาไส้เบ็ด
ปลาย
เก็ดกะเอาพอเลย
นี่ เบ็ดของเขา สิบปลายรางทุกคนเดี๋ยวรู้น้ำเดียว ว่าจะถูกหรือไม่ ไอ้ตัวบอกง่ายไม่ใช่
บอกไปก่อนนะ
เพื่อไว้เพื่อไว้ พอเลย แรกๆไปสิ
อย่างแรกทุกคน
ที่จม มันถึงฟังเพื่ออะไร
เอามันไปจมในเขตนะ
นี่
มันไปจมในเขตนะ
มันก็ขึ้นฟังเลย มันคาดแบบนี้เลยเนี่ย
เขตบ่จม
ไป
ไปใส่ดังต่อไปไปดิ
ไปอย่างแรกอย่างแรกแรกมันมันมันทำได้ก็คือทำลงทึกก็ เอานั่นนะซื้อ
อย่างที่สองคน
มันเจออยู่ไอ้
ลองเบิ่งนี่เลย
มาลุ้นเด้อทุกคน มันใจหรือบ่นะ
ใส่ด่างต่อไปทุกคน
อย่าร้อยพี่น้องอย่าร้อย
มื้ออื่นเช้ามาลุ้นนำกัน
เอ๊ะ ทำตาตัวเองด้วย ป่าว่างนี้นี่ คันเราเห็นมันออกมานี่ทุกคนมันเป็นซิปนะว่างนี้นะก็เห็นเมื่อคืนนี่ อัน คอมาเยี่ยมเมื่อประมาณตีสองแล้วข้อเสียงได้ยินเสียงบอลถอดที่ที่แล้วก็ คอยมาเยี่ยมเบิ่งน่ะโหพ่อตัวมองขยะแถวนี้ ป่าทั้งหมด ไปบอกโมพี่น้องถ้าเบิ่งติดตาม
พอได้ลุ้นพอได้ยาม ดังก็ใส่เตยทำทุกคน
เบ็ดกะหาเล็บหมดทุกคนเล็บหมดตามวันนี้นะ จักสิได้ไดดอก เล็มออกพี่น้องนี่ ฮะใส่ ใส่กระถาด้วยให้มันหมานด้วยนี่ ใส่กระถาให้มันหมานด้วย
ใส่คาถา
กระถาให้มันหมานแน่
ให้ได้เนาะให้ได้ได้
ไป มาด้วย ฮะ
ฮะ
ใส่และกระถาหมานเลยนะวะ
จัดไป
อืม
เอาเตยทำเลยทุกคน ตางนี้
เลือกไหม
ลงลึกคือลึก ใส่กี่ลุมคือดูเลย
หมานว่าใส่ฮะ
มันมันมัน เอิมทำ
อยู่ไหนนี่
เรามาใส่ทางเตอร์วันนี้ทุกคน สิมีบ่เป็นแต่ใส่อยู่ ไป
นั่นปะ โอ้
พอ เสียงปลาทุกคนเลยจอดจี้จอดจี้
อยู่ในนี้แล้วบ่
อะไรอยู่ดิ
เทียบบ่ได้ใช่ไหม เซฟได้เซฟไปแล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปหาเก็บเขตมาปิ้งกินแรงก่อนทุกคน แสเพิ่นกัน ว่าสีแกงหอยผมนะมื้อแรกนี่นะ เดี๋ยวสิพาหาเก็บเขตก่อนเขตอันเขตตะโอดแล้วเขตอันนี้นะ แค่นี้แหละ หาแสเพิ่นท่า YouTube นี่นะ หาเก็บตามห้วยเนี่ยก็ หาเขตมากินคนในค่ำๆบรรยากาศมันมี ลม บ่มีลมเลยเย็นๆจ้อยทุกคนเลย หาเบิ่งเขตหาเบิ่งปูปลาก็มีอยู่แต่ว่าได้กินดูนะเฮาสิหาเขตนะหาการมาเขตมาปิ้งกินละ นี่ตามห้วยทุกคน เขตตะโอดนะ หามาก่อน เห็นแล้วก็เอา ถ้าไม่เห็นก็ไม่ได้ ใส่แล้วไปใส่แล้วตัวใหญ่ๆเนี่ย รอกสรุปตัวนี้อุ้ยน้องกับมองอยู่นี่นะ เขียดพี่น้องเขียด การเขียดผมที่แรกในว่าสิการผู้เดียวสเอบัด เพิ่นบ่กล้าอยู่ผู้เดียวนะ ปั๊บเรียบร้อย อืมเอาสเอมาคุบเขตนะทุกคน นี่ เอาไปปิ้งกินแล้วตัวนี่ ตัวใหญ่ๆแล้วเด้เขียดเลิกทุกคนอ่ะสเอ โอเค ปิ้งสเอมาดิ ไปไปเลย เขตขาตุ้ยทุกคน โอ้ตัวโตเลยเฮ้ย สองเฮ้ยอ้าวตัวอ้าวสเอ ขาตุ้ย ไฟโคมสเอก็มีทุกคนเลย นะครับไฟฉาย
โทรศัพท์นี่เลย
เชื่อตัวนึงเฮ้ยโอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยไปแล้ว เครียดพี่น้องเครียด
เข้าแล้วเว้ย
อ๋อตัว น้องเขาจะทำไปแล้ว โอ้ยเขาทำเลย ไหวเลย ดีพอทำสมอยเลย ไป เกมเลยเรา
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ เสียดายเลย
อ๋อเครียดจำมาทอดนะ
พลาดแล้ว
คู่กับบันทึก
มันรูดปุ๊บออกมาจากหน้านี่นะ ไป ขึ้นไหม พลาดแล้ว
เห็นไหมทุก
เรียบร้อย
ปุ๊บปุ๊บอ่ะคล้องไปด้วย
นี่วัน เข็ดหน้านะ
เหมือนนักนาจะ
เข็ดหน้าเออเข็ดกระโอด
เครียดมีลายอยู่นะทุกคน
สองโต๊ะสองโต๊ะทุกคน นี่ แล้วตัวนึงเฮ้ย เข็ดหนึ่งตัวเลย ขาที่ตุยเลยเข็ดเข็ดเข็ดคือเข็ดหน้าที่เขาจะเข็ดอีกอย่างนะอยู่ฝั่งไทยมีบ่ทางปุ่นเข็ดไปเลย หน้าตัวนั้นนะล่ะ หน้าตัวนั้นก็ดิ ออกปั๊บออกปั๊บ ไปเลย
เออ
โอ้
น่ะ
เรียบร้อย นี่ มันมือรุดไปเขตเลยนะ
เหมือนรุด
อืม มันรุดไปเลยบ่ทันเลย ไป โอ้เฮ้ย
เดินมาหอดบอนห่อเอาน้ำด้วยเลย
ขายใหญ่ดีนะ สองเบอร์เฮ้ย สองเบอร์แล้วโดน
ลองเบิ่งวะ
สองเบอร์สองตัวเลย
มาเอา
เอาอีกท่านครับวันนี้
<laughs> ตัวนึงไปแล้ว เฮ็ด โอ
อ๋อ้
ทอนเฮ็ดเลย
ท่านทำไม เอา สภาพสิ
ทอนละเอียดแล้วทุกคนเลย <laughs>
ปลาทอดให้แล้ว <coughs> แม่ปะ
มาเฮ็ดตัวนั้นเฮ้ย
คือนะ หืม
ตัวน้อย
ป้านั้นตัวไปตัวไปบ่เป็น
ตัวไป
เบิ่งเฮ้ย
เป็นที่กันเฮ้ย
เบิ่งดู
เอ้า
เดี๋ยวไปบ่เป็นบ่นี่นะ
<laughs> มาทอนว่าไปบ่เป็น
เออไปบ่เป็นดีกว่า
มาทอนได้เปล่า ไปบ่เป็นได้ปะ
เบิ่งคน การปีนี้นะ ในเขตนี้นะ ไม่ได้สองสามปีเพิ่นโอ
โอ้หลายๆทุกคน
้ ไป
ไป
เดี๋ยวมากินก่อนทุกคนนะ การเขตพอได้ปิ้งกินกับแกงกันหอย
มาห่อแล้วกับมาทอดเพิ่นสิล้างห่อแกงก็ทุกคน
ดังหอย
ต้มล้าง
หอยเควาดแล้วมันคายขี้มันทุกคนมันบ่หัดนะ แต่บ่ได้จอก้นมัน น้อยเยอะเอาหมดเลยเนาะ
อืม
เฮ็ดแกงทุกคนเอ้ยเมนูแกงมานี่นะ
มาทอดให้กินเก่งทุกคนเลยเออนี่ให้บ่เป็น
แม่นบ่เด้ แม่นแผนเยอะเฮามาทอดให้กินช่วยกินอยู่จ้าใส่นี่
บ่ มาทอดให้กินแซ่บ จะให้บ่แซ่บ
แม่นมาเนาะใส่นี่ ยอมทอดพริกแค่มันนี่แปลกๆไหม อืม อืม ต้มหอยทุกคนเลย ต้มหอยสุกก่อนแล้วจึงปรุงกันตามข้าวเบอร์มาใส่ทุกคนเลย เออ มาใส่เขตปิ้งก่อนทุกคนเลย เขตนี้มันจะหัดนะเราก็เลยใส่ทุกคน แต่ว่าไข่นะ นะหัดจะหัดนะไข่ ถ้าจะเอาทีมนะ หลายเขตนี่ทุกคนเอ้ยแต่ว่า หลายก็ มันเก็บมันอยากหลักนะ
พักย่างบ่เฮ้ย
เมื่ออะไร ผักหอมยังอยู่ ผักเลย
เออหอมก็ได้เอามาซื้อนี่
เชิญเลย
เสิร์ชแกงหอยอะนะ
เออได้อยู่นะทุกอย่างฮะ
อาจจะใส่ข้าวเบือก็ยังใส่
เออข้าวเบอร์ให้ต่ำดิ เอาบีมออกก่อน เอ๊ะ มันแยกนะ
กลับมาอยู่ห้านแล้วเนาะ
อยู่แล้ว
ฟ้าเฮา
เกากคออยู่ฮัน
ตั้งอัน
ปิ้งเขียดก้อนทุกคนเอ้ย เก็บสองปิ้งก่อน สองปิ้งกันเลยเนาะ ปิ้งนึงปิ้งสแอปิ้งนึงปิ้งทอน ปิ้งสแอกับบะทอน <laughs> แอกับบะทอน เรียกว่าเก็ตป่าสลายเสีย ปิ้งเขียดปิ้งเขียด หอยก็ต้มปลาไปนี่
ลืมแล้วกระป๋องอันนี้ก็ ไม่ได้ตัวไปละ
ไปได้เอาไปได้เอาก็ได้ เอาเฮ็ดเอาก็ได้ เป็นเลยคือว่า มันยังโน่เลย โอ้ยจะหอยเฮ้ยเป็นแห้งเลย
ใส่ข้าวเบือทุกคนเลย เอ้ยใส่ใส่ เอา
เฮ้ยสนี้เนาะ เดี๋ยวเจอจิ้มแต่เอ้ย แกงหอยพี่น้องแกงหอย ปิงเขตมันสดๆแล้วทุกคน กระแดงแล้ว กินชะมีและปิงเขตนี่โอ้สุดยอดเลย ไปเดี๋ยวไปกินกันทุกคนใส่แอร์เพิ่นป่งก่อนเลย ไปไปกินไปกินพุ่นละมานี่ โอ้ โหบ่ตักมือก็ยาบ่เฮ้ย มือไปเลยเลย
มาเลย
โธ่ ใส่แอร์เท่าน้ำเท่าๆมานึงเลย
อืมแกงหอย
ฮะ
อ้าวอันนี้ใช้เข็ด
ใส่เขตบ้างนะ อ่าทุกคน แกงหอยชื่อสแอร์กินมานี่นะ อือหือ ฝีมือของบอทอนอีกแล้วแม่บอสแอร์บอ ปิ้งเขตกับสองปิ้งนี่ มาใส่ ควักด้วย
โอเค
โอ้ มานำบอทอนนี่ได้เฮ็ดเฮ็ดกินชุกินได้ทุกคนนะ มาเดี๋ยวนายก่อนกินก็กินข้าวเย็นนี่ทุกคนเลย เอา มีปันข้าวปนหนึ่งนะมาสองคนหุ่นจะดีมีแห้ง เอามามาอย่างนี้แล้วนี่ ถามคลิปอื่นมันก็กินได้ อ่ะ มาทุกคนกินข้าวกินน้ำน้ำกันนี่ ผัดสินเพิ่นเข้าบ้านแล้วผัดสินเพิ่น อิ่มอื่นมือกับเพิ่นเอามาแล้วผัดสินกันทุกคนเลย อือหือ น้ำแกงหอยโน่ขนาดทุกคนเลย แซ่บบ่สะแอ
ครับ
แซ่บบ่ แกงหอยฝีมือบ่ทอน
สุดยอด
อืม พอดีมื้อเช้านี่ว่าสิแกงแล้วทุกคน แต่เขาย่ามันหัดนะก็เลยว่าสิเพิ่มมันค่าย ค่ายเกินค่ายหัดดินทรายก็ อือหือ สีน้อยๆแล้วเนาะ
อืม
ก็เฮาตัดก้นมันจะได้จุบปอกจุบปอก
อืม
แซ่บไหม
เอา
นี่เขาเยอะหอยแบบ เยอะแกงหอยเนาะ พอเลย ติดตามเพื่อนหน้าแล้ว เอาแกงสุกินได้ อ่ะทุกคน กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้ว มานี่เดียวสิหาที่พัก ที่นอนก็ทุกคนเลย
เป็นเพื่อนเลยนะ
เพชรขนาด เดี๋ยวคลิปนี้ปิดไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งมือสาวทุกคนเลยอาจจะให้ชาวแอร์เพิ่นถ่ายนะหรือว่าบอทอนถ่ายมาเธอเบิ่งน้ำเดียว ยามเบ็ดทุกคน ถ้ารู้น้ำเดียวนะ มาเนื้อบอนะ เดี๋ยวคลิปนี้สิปิดไปเท่านี้ก่อน อ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามาเป็นใจให้นะ เข้ามาติดตามเป็นใจให้นะ พบกันในคลิปต่อไป สบายดี